ลูกๆนักเรียนชั้นม.1 และชั้นม.4 ที่รักทุกคนครับ ก่อนอื่นผอ.ขอแสดงความยินดี ที่ลูกๆได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวทวีทา วันนี้ รู้สึกปลาบปลื้มใจที่มีโอกาสได้กล่าวต้อนรับพวกเราทุกคน อยากจะฝากกับพวกเราเป็นเบื้องต้นว่าวันนี้ การ เรียนรู้การสื่อสารและวิธีการปฏิบัตินั้น ก็จะเป็นวิถีใหม่ที่เรียกว่า normal เพราะฉะนั้น วันนี้การประถมนิเทศที่จะเกิดขึ้นนั้นก็เป็นการประถมนิเทศเพื่อที่จะสร้างความเข้าใจให้กับลูกๆในทุกมิติในโรงเรียน ทั้งเรื่องของการจัดการเรียนการสอน การดูแลช่วยเหลือนักเรียน และที่สำคัญก็คือสิ่งที่โรงเรียนจะอำนวยความสะดวกให้ลูกๆได้อยู่ในโรงเรียนแห่งนี้ห้องเรียนแห่งนี้อย่างมีความสุขแล้วก็สามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้อย่างทุกด้าน ขอยินดีต้อนรับอีกครั้งหนึ่ง และอยากจะบอกกับลูกๆว่า โรงเรียนมีความพร้อมและได้เตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนให้กับลูกๆแล้วก็กิจกรรมต่างๆ ขอให้ลูกๆทุกคนได้รักษาสุขภาพดูแลตัวเองป้องกันตัวเองจาก โรคระบาดโควิด -19 เมื่อสถานการณ์ได้ดีขึ้นแล้วเราจะพบกันที่โรงเรียนครับ
เนื่องในโอกาสที่จะเปิดเรียนนี้ ครูขอต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่โรงเรียนทวีทาภิเษก เนื่องจากสถานการณ์ แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาทำให้โรงเรียนได้มีการปรับเปลี่ยนวิธีการเรียนการสอน ขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนและประสบผลสำเร็จในการเรียน พร้อมทั้งนั้นนักเรียนต้องรักษาสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายชิดชัยชัยรัตน์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการโรงเรียนทวีทาภิเษก วันนี้รู้สึกยินดีมากครับที่เราจะได้ต้อนรับนักเรียนใหม่เข้าสู่โรงเรียนของเรา โรงเรียนมีความภาคภูมิใจที่จะเสนอในสิ่งที่นักเรียนชอบนักเรียนต้องการและนักเรียนสามารถค้นพบตัวเอง ที่จะดำเนินชีวิตไปในสังคมนะครับ สิ่งที่เรียนเข้ามาใหม่เนี่ยต้องตระหนักไว้ว่าตอนนี้มันคือระดับมัธยมแล้วดังนั้น ในการดำเนินชีวิตมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับมันต้องลำบากขึ้นมันต้อง ต่อสู้มากขึ้นนะครับเพื่อนำไปสู่ความเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตขอบคุณมากครับ
สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2564 ทุกคน รองชื่อรองสุกัญญาอังศิริทรัพย์ เป็นรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนทุกคนที่ได้เข้ามาศึกษาในโรงเรียนทวีทาภิเษกในการเป็นนักเรียนโรงเรียนทวีทาภิเษกนั้น มีกฎระเบียบมีข้อปฏิบัติต่างๆ ซึ่งขอให้นักเรียนทุกคนให้ความร่วมมือ เดี๋ยวคุณครูที่ปรึกษาแล้วก็คุณครูประจำวิชาก็จะได้ชี้แจงกับนักเรียนอีกครั้ง ในช่วงนี้เป็นสถานการณ์ที่มีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด ขอให้นักเรียนทุกคนดูแลตัวเอง ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะคะ ก็ให้นักเรียนทุกคนติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆ จากคุณครูที่ปรึกษา คุณครูที่ปรึกษาก็จะส่งข้อมูลข่าวสาร เรื่องการเรียนและการเตรียมตัวของนักเรียน ขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพตัวเอง แล้วก็มีความสุขกับการเรียน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นม.1 ที่รักทุกคน ครูธาริดาโชคนรนิธิ วันนี้ในนามหัวหน้าระดับม.1 ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนระดับชั้นม.1 ทุกคนที่จะได้มาเป็นลูกทวีทา ขอให้นักเรียนทุกคนมีความสุขกับการเป็นนักเรียนโรงเรียนทวีทาภิเษกนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยปรับตัวเรียนให้เข้ากับที่นี่โดยเร็ววันนะคะ ก็ขอให้นักเรียนมีความสุขกับสถานที่นี้โรงเรียนนี้ และยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนค่ะ ครูขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ ช่วยดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ เพราะในสถานการณ์นี้ไม่มีใครดูแลตัวเองได้ดีสุดเท่าตัวเรานะคะ
สวัสดีค่ะ ครูสุวรรณาอยู่เชื้อนะคะ ประจำชั้นม.1/1 ค่ะ ครูสอนวิชาสังคมศึกษากับวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ครูจะพักอยู่ที่ห้องพักครูสังคมศึกษาห้อง 146 ค่ะ
ครูน้ำฝนพรหมสำลีสอนวิชาวิทยาศาสตร์ ประจำชั้นม.1/1 อยู่ที่ห้อง 424 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูสุนันทากิตโยภาสสอนวิชาสังคมศึกษาพื้นฐานม.1 ครูที่ปรึกษาชั้นม.1/2 พักอยู่ที่ห้อง 146 ค่ะ
สวัสดีครับนักเรียนครับ ครูชื่อครูอนุสิทธิ์นะครับ มูลประมุขนะครับ อยู่ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะนะครับ สอนรายวิชาดนตรีไทยครับ ก็เทอมนี้นะครับ ปีนี้นะครับครูจะประจำชั้นม.1/2 นะครับ ในช่วงระยะเวลาช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ เราก็จะมาเจอกันในลักษณะของคลิปวิดีโอนะครับ และเดี๋ยวพอเปิดเทอมนะครับ ก็เข้ามาทักทายกันนะครับ ก็มีอะไรก็เป็นที่ปรึกษาได้ทุกห้องนะครับ สวัสดีครับ
ครูก็ชื่อครูบุภาไทยกิ่งนะคะ ชื่อเล่นชื่อครูปุ๊สอนวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ ถ้าติดต่อครูก็ติดต่อได้ที่ห้อง 256 นะคะ
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ครูชื่อครูฝนทิพย์ยอดกล้า สอนวิชาสุขศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 นะคะ ปีการศึกษานี้ครูเป็นที่ปรึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ห้อง 3 นะคะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครู ชื่อกิติกรพนัสนะครับ เป็นครูที่ปรึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/4นะครับรายวิชาที่ครูสอนจะเป็นวิชาศิลปะนะครับ คือครูเนี่ยจะสอนในกลุ่มสาระศิลปะ คือครูจะสอนวิชานาฏศิลป์นะครับ เพราะฉะนั้น ในช่วง ที่ยังไม่เปิดภาคเรียนเนี้ยนะครับ เราก็มารู้จักกันโดยสื่อทางวิดีโอนี้ก่อนนะครับ และเดี๋ยว1/4นะครับ จะเป็นไงเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนเปิดภาคเรียนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะเด็กๆ ครูชื่อครูสุปานีปิงยศนะคะ สอนในวิชางานธุรกิจระดับชั้นม.1 ครูเป็นครูที่ปรึกษาห้องม.1/4 ถ้านักเรียนจะติดต่อครูให้ไปติดต่อที่ห้อง 121 ห้องพัสดุนะคะ
สวัสดีค่ะ ครูเยาวลักษณ์มิ่งขวัญ สอนวิชาห้องสมุดเพื่อการเรียนรู้ ครูที่ปรึกษาชั้นม.1/5 ประจำอยู่ที่ห้องสมุดค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูชื่อนางสาวปริยพรมีทรัพย์ ครูสอนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และ 2 และครูเป็นที่ปรึกษาประจำห้องมัธยมศึกษาปีที่1/5 ถ้านักเรียนคนไหนนะคะ จะติดต่อสอบถามคุณครู สามารถไปพบครูได้ที่ห้องหมวดค่ะ ครูจะประจำอยู่ที่ห้อง 461 ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมคุณครูปริญญา คชรัตน์ครับ กลุ่มสาระสังคมศึกษา ในปี 2564 นี้เป็นประจำชั้น นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/6ครับ
สวัสดีค่ะ ครูชื่อคุณครูพจนาถมีเครือนะคะ สอนวิชาภาษาไทย เป็นครูที่ปรึกษานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/7ค่ะ ถ้านักเรียนมีปัญหาอะไรสามารถติดต่อครูได้นะคะ
สวัสดีค่ะ ครูชื่อกฤษณาลาละครนะคะ สอนรายวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศประยุกต์ ครูประจำที่ปรึกษาห้อง1/7ค่ะ นักเรียนสามารถติดต่อครูได้ที่ห้องพักครูที่ชั้น 2 นะคะ
สวัสดีครับ ครูชื่อคุณครูเพ็ญพักนามสกุลภูลสาริกิจ สอนวิชาภาษาไทยนะครับ ครูเป็นครูประจำชั้นในห้องม.1/8 นักเรียนสามารถติดต่อครูได้ที่ห้อง 245 นะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ครูชื่อสอนรงค์องค์เคลือบ ชื่อเล่นชื่อโฟร์เป็นครูประจำชั้นม.1/8 สอนวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศประยุกต์ และวิชา Basic Network นั่งประจำที่ห้อง 256 หรือห้องพักครูคอมพิวเตอร์ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ครูชื่อครูชมพูนุชจันแสงนะคะ เป็นครูที่ปรึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/9ห้อง SMTE สำหรับครูรับผิดชอบสอนวิชาวิทยาศาสตร์ม.1 เป็นหลักนะคะ นักเรียนสามารถติดต่อครูได้ที่ห้องทะเบียนวัดผลติดกับห้องวิชาการค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูชื่อครูทิพย์สุดากันทัศน์ครูสอนวิชาคณิตศาสตร์ เป็นที่ปรึกษา นักเรียนชั้นม.1/9 ค่ะ สามารถพบครูได้ที่ห้อง 121 นะคะ
สวัสดีครับครูชื่อครูเกียรติศักดิ์อินกองงามนะครับสอนวิชาวิทยาศาสตร์ เป็นครูที่ปรึกษาประจำชั้นห้องม.1/10 นะครับนักเรียนสามารถพบครูได้ที่ห้องทะเบียนวัดผลนะครับมีปัญหาใดๆปรึกษาได้เลยนะครับผม
สวัสดีค่ะ ครูชื่อนิชาพัฒน์ศูนย์จันทร์ค่ะ สอนวิชาวิทยาศาสตร์และชีววิทยา ประจำชั้นห้องม.1/10 ค่ะ เจอครูได้ที่ 434 ค่ะ
สวัสดีค่ะ นักเรียนสุภาพบุรุษทวีทาปี 2564 ครูชื่อครูรำไพพุกสุริวงศ์นะคะครูเป็นครูที่ปรึกษาของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/11 เป็นห้องเรียนพิเศษโครงการ MEP ครูเป็นที่ปรึกษาสำหรับเด็กๆ MEP ทุกท่านนะคะ ถ้านักเรียนมีปัญหาสงสัยอะไร ก็สามารถมาพบครูได้ที่ห้อง 231 ครูสอนวิชาภาษาอังกฤษค่ะ เราจะได้คุยภาษาอังกฤษกับ teacher และคุณครูทุกคนในห้องพักครูนี้นะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันนะคะ
ครูชื่อครูภากรเข็มหนู เป็นครูที่ปรึกษานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/11 โครงการห้องเรียนพิเศษ MEP นะครับ ครูสอนวิชาภาษาอังกฤษนะครับ นักเรียนสามารถเจอครูได้ที่ห้อง 231 นะครับผม แล้วเจอกัน
สวัสดีค่ะ คุณครูประภาดาทองดีเลิศนะคะ เป็นคุณครูที่ปรึกษาชั้นม.1/12 ค่ะ คุณครูสอนวิชาภาษาอังกฤษม.1 แล้วก็ม.5 นะคะ นักเรียนสามารถมาเจอคุณครูได้นะคะ ที่ห้องประชาสัมพันธ์แล้วก็ห้อง 231 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูชนาพรหว่างกลางนะคะ ชื่อเล่นชื่อครูวิวค่ะ ครูอยู่กลุ่มกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะคะ สอนในรายวิชากิจกรรมแนะแนวชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ ครูรับหน้าที่เป็นครูที่ปรึกษานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปี 1 ห้อง 12 นะคะสำหรับปีการศึกษา 2564 นี้ก็ขอต้อนรับเด็กๆทุกๆคนเลยนะคะ